รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เครื่องปรับอากาศแคเรีย ทนทาน ดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข สักครั้งหนึ่งในชีวิตกับทริปที่แสนโรแมนติก อบอุ่นเสมือนไปกับคนในครอบครัว วันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บินลัดฟ้าสู่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยสายการบินไทย เพื่อตามรอยเสด็จณเมืองโลซาน นอนที่เซอร์แมทเมืองปลอดมลพิษ นั่งรถไฟชมทิวทัศน์สุดสวยบนยอดเขาเมเทอร์ฮอร์น ติดต่อด่วนรับจำนวนจำกัดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า
เขาบอกว่าชัยภูมิเป็นเมืองรองผมไม่ยอมทำไมอ่ะหน้าร้อนมันไม่มีน้ำแล้วทำไมที่นี่มีน้ำอ่ะ
โทรสั่งได้อะขอน้ำหน่อย
มอหินขาวสโตนเฮนจ์เมืองไทย ผาหัวนาคเราสามารถชมวิวสามร้อยหกสิบองศา คุณผู้ชมครับจังหวัดชัยภูมินั้นเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยจังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีความร่ำรวยทางศิลปะและวัฒนธรรม จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดคนทั้งประเทศและทั้งโลกได้มาเยือนมีความร่ำรวยด้านป่าไม้ทรัพยากรทางธรรมชาติโดยเฉพาะอุทยานมีมากที่สุดและมีความสวยงามหลายคนไม่เคยได้มายนจังหวัดชัยภูมิวันนี้ล่องสราญจานสง่ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาชัยภูมิและจะพาท่านผู้ชมไปพบเสน่ห์แห่งเมืองชัยภูมิมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับการที่จะบอกว่าเมืองชัยภูมิไม่เป็นสองรองใคร เมืองชัยภูมินั้นเป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์และอันซีนที่น่าท่องเที่ยวมากมายมีวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่มีของดีเมืองชัยภูมิแต่คนที่จะมาขยายความและจะเป็นผู้มารับรองความจริงนี้หนีไม่พ้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านออนอาภาโลวีระสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านรองมากที่เสียสละเวลามา เห็นภาพที่อยู่ด้านหลังของท่านรองแล้ว มีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิ
ใช
ดอกกระเจียวท่านลองลองพูดให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าประวัติเมืองชัยภูมิสั้นๆน่ะยังไง
่ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยหลายๆท่านยังไม่ทราบ
เออ
ความเก่าแก่นี้ตั้งแต่ยุคทวาราวดีหลักฐานที่เหลืออยู่นะคะเออจะมีในเรื่องของใบเสมาเยอะมากๆเลยที่พบในจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็อีกหนึ่งร่องรอยที่เหลืออยู่เชื่อไหมยังมี ชนเผ่ามอญในยุคทวาราวดี
โอ้
เหลืออยู่นะคะ
คำว่ามอญนี่มาจากพม่าแต่นี่ยุคทวารวดีเลย
เป็นมอญยุคทวาราวดี
โอ้โห
ชื่อชนเผ่ายักษ์กรุ่นอำเภอเทพสถิต
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ไปส่งเสริมให้ทำในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนเพราะว่า
อ๋อ
เขามีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เป็นของเขาเอง
อ่ะ
เขามีภาษาของเขาเอง
ครับ
เขามีอาหารของเขาเองซึ่งอร่อยมากปรางกู่เป็นสง่า
โอ้
นะคะอันนี้ก็คืออยู่ในเขตอำเภอเมืองนี่เองอันนี้เป็นอโรคยาสารที่ตั้งแต่อดีตเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นสถานพยาบาล
ชัยภูมิสมนามมีปางกู่งามเป็นมิ่งขวัญเมืองผมร้องถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เกิดมาได้ยินเพลงนี้เลยครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าชัยภูมิเป็นเมืองรองผมไม่ยอมผมเถียงคอเป็นเอ็นคุณจะเรียกก็เรียกไปแต่ผมบอกว่าชัยภูมิของผมเป็นเมืองเอกท่านลองพูดตอกย้ำผมอีกครั้งหนึ่งเขาไม่เชื่อผม
ด้วยความที่เราเนี่ยทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ
อ่า
มีอุทยานแห่งชาติถึงสี่แห่งนะคะซึ่งถือว่ามากเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานเท่ากับทางขอนแก่น
โอ้ อ๋อ อ๋อ
อุทยานแห่งชาติไทรทองอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติตาดโตนและอุทยานแห่งชาติภูแลนคาซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดชัยภูมิเนี่ยกำลังขับเคลื่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวสามฤดูอย่างหน้าฝนที่เพิ่งจะผ่านมาเนี่ยก็อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองที่จะมีทุ่งดอกกระเจียวหนึ่งเดียวในโลก
โอ้ ครับ อ่ะโอ้
อันนี้คือความมหัศจรรย์ในธรรมชาติ ที่มีที่เดียวนะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะขับเคลื่อนต้นไม้ที่มีที่เดียวที่อื่นไม่มี
เป็น จี ไอ ที่อื่นไม่มี
เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น Geopark อุทยานธรณีวิทยา
Geopark อ๋อ
ค่ะ
มีอะไรอีกฮะที่เอ่ยมาแล้วเอ๊ะใช่เหรอมีเหรอ
หน้าร้อนเชื่อไหมว่าอุทยานแห่งชาติตาดโตนเนี่ย นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศ
ทำไมอ่ะหน้าร้อนมันตาดโตนมันไม่มีน้ำแล้วทำไมที่นี่มีน้ำอ่ะเออเออ
โทรสั่งได้อะขอน้ำหน่อยแต่จริงๆเขาปล่อยตลอดทั้งปีอยู่แล้วค่ะ
ผมชอบท่านรองบอกว่าน้ำตกโทรสั่งได้ขยายความนิดนึงท่านรอง
คือด้วยความที่ภูมิประเทศของเราเนี่ยบริเวณต้นน้ำเนี่ยเราจะมีเขื่อนลำปะทาวซึ่ง
เออ อืม
สามารถที่จะปล่อยน้ำมาให้นักท่องเที่ยวเล่นได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะแล้วก็การบริหารจัดการตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกับในเรื่องของพื้นที่การเกษตร
ประโยชน์สองทางยิงนกทีเดียวได้สองตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ท่องเที่ยวได้มีความสุขกับน้ำตกไปทำไร่ไถนาทำการเกษตรโอ้โหนี่คืออีกมุมมองหนึ่งของคนชัยภูมิฉลาดมากมีสถานที่ที่อันซีนตรงไหนอีกที่คนมาแล้วว้าว
มอหินขาว
อ่
Unseen New Chapters
สโตนเฮนจ์เมืองไทย
ของททท
อีกต่างหาก
ได้รับการโหวตเป็นอันดับสามของประเทศอันดับหนึ่งของภาคอีสาน
ว้าว
มอหินขาวเนี่ยมันมีอายุประมาณสองร้อยล้านปี ก่อนยุคจุลศิกยุคจุลศิกจะประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยล้านปี
ประมาณนั้น
ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยกำลังวางแผนที่จะทำเป็นอุทยานธรณีวิทยาด้วยแล้วก็
อ๋อ
กำลังจะวางแผนเพื่อที่จะยกระดับเป็นอุทยานธรณีวิทยาโลกด้วย
โอ้มีคนกระซิบบอกผมว่าคุณอ่ะเป็นคนชัยภูมิคุณรู้จักไหมที่ชัยภูมิอ่ะมันมีซาฟารี มันมีทุ่งหญ้าซาวาน่าตรงนี้คือที่ไหนฮะ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวบริเวณทุ่งกระมัง
ทุ่งกระมัง
ใช่อันนี้โอ้โห unseen มากๆเขาใช้คำว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าใช้มาเพื่อศึกษา ธรรมชาติเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติจะไม่ได้ใช้คำว่าท่องเที่ยวเพราะว่า
อืม
มันจะมีในเรื่องของการสงวนไว้เป็นพื้นที่ทางธรรมชาติ
อ๋อ
ที่ให้สัตว์ป่า อันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวอันดับสอง
โอ้ดีจังเลย
นะคะ
ความเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่มนุษย์อยากเข้าไปเยี่ยมเยียนเข้าไปเรียนรู้เข้าไปแต่อย่าทำความเสียหายที่ตรงนั้น
เข้าไปได้แต่จะไม่รบกวนเขาเลย
เพื่อให้จังหวัดชัยภูมิเป็นที่รู้จัก คนทั้งประเทศและคนทั้งโลกผมเป็นคนชัยภูมิผมยอมไม่ได้ผมจะกลับมาสำนึกรักบ้านเกิดของผมเร็วๆนี้แฟนรายการล่องสราญจานสง่าของผมประมาณเกือบหกสิบชีวิตจะมาเยือนจังหวัดชัยภูมิเป็นครั้งแรกและผมอยากกราบเรียนเชิญท่านรองไปร่วมรู้จักมักคุ้นกับแฟนคลับผมนะครับ
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว เอ็น เอส แอล Food เครื่องปรับอากาศแคเรียทนทานดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข
คุณผู้ชมครับมาจังหวัดชัยภูมิแล้วไม่ได้มาเที่ยวที่มอหินขาวหรือสโตนเฮนจ์เมืองไทยอุ๊ยสโตนเฮนจ์มันอยู่ที่ยุโรปอยู่ที่อังกฤษเป็นความมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลกแต่ปรากฏมาตั้งอยู่ในประเทศไทยแม้ว่ารูปร่างและขนาดจะแตกต่างกันแต่ที่นี่ผมมั่นใจว่าเป็น unseen แห่งหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ร่องสราญจานสง่ามีความภาคภูมิใจจะนำเสนอว่าสิ่งสวยงามที่มันเกิดขึ้นแบบธรรมชาติและธรรมชาติจัดสรรธรรมชาติรังสรรค์นั้นมันมีความสวยงามอย่างไรและวันนี้ตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณนฤดลจงใจหาญ คนชัยภูมิบอ
ครับผมคนชัยภูมิครับ
นี้คนชัยภูมิมักหล่อครับคุณผู้ชมนี่ก็ชัยภูมิครับจัตุรัสอ่าตำแหน่งนะฤดลจริงๆตำแหน่งอะไรเนี่ย
<laughs> ครับผมเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปครับ
อืม
ประจำป่าเตรียมนันทนาการมหินขาวครับ
ป่าเตรียมนันทนาการมอหินขาว
ครับผม
ขยายความคำว่าป่านันทนาการคืออะไรน่าสนใจมาก
ครับป่านันทนาการก็คือป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ศึกษา
อ๋อ
เกี่ยวกับพื้นที่ในระบบ นิเวศแล้วก็พื้นที่อ่าที่จะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจครับผม
แสดงว่ามาพักผ่อนหย่อนใจด้วยและมาเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับ
เพื่อจะดูว่าระบบนิเวศของป่าอันอุดมสมบูรณ์ของชัยภูมิเราอ่ะ
ครับ
มันเป็นอย่างไรแสดงว่าในอนาคตนี้หลังจากเตรียมเสร็จแล้วคนที่เดินเข้ามาหรือเพื่อมาชมและมาศึกษาเนี่ยจะได้รู้รายละเอียด
ครับผม
ว่าต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไรหินก้อนนี้มาอย่างไร
ใช่ครับ
เป็นการสร้างความนันทนาการไปในตัวเป็น entertainment และสาระความรู้เอาละครับคุณนฤดลเดี๋ยวเราจะขออนุญาตปีกตัวจากคุณนฤดลคุณจะได้ไปทำงานวันนี้ขอบคุณน้องนฤดลมากครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตไปกอดหินก่อนนะครับ จ๊ะเอ๋ ที่ผมวิ่งรอบหินก้อนนี้เนี่ย มันนานพอสมควร บ่งบอกว่าขนาดของหินก้อนนี้มันใหญ่โตมโหฬาร แต่จากข้อมูลที่บอกไว้นะครับว่าหินก้อนนี้เป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณมอหินขาวโอ้ยเหนื่อยหอบ เขาบอกว่าต้องใช้คนประมาณยี่สิบสองคนมาโอบถึงจะล้อมต้นนี้ได้ โอ้โหมหัศจรรย์ คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะ หินก้อนนี้เป็นหนึ่งในห้าก้อนเดี๋ยวจะไปอีกก้อนหนึ่งที่หลายคนบอกจินตนาการออกมาว่า จะเป็นรูปเจดีย์หรือจะเป็นรูปรองเท้าบูท หรือจะเป็นรูปกระดองเต่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดอกหญ้ายอดรัก ขอจงประจักษ์ใจฉัน คุณผู้ชมครับมอหินขาวนี้มีคนหลายคนสงสัยว่าทำไมชื่อมอหินขาว คำว่ามอนั้นภาษาภาคอีสาน ภาษาอีสานเรียกว่ามันเป็นเนินเป็นมอขึ้นมาอันนี้ก็เช่นเดียวกันมันเป็นเนินขึ้นมา แล้วยามค่ำคืนโดยเฉพาะวันพระ ชาวบ้านแถบนี้เขาบอกว่าจะเห็นแสงสีขาวเปล่งประกายออกมาจากก้อนหินทั้งห้าก้อนนี้ ชาวบ้านยุคโบราณสมัยนั้นก็เลยบอกว่ามันเป็นมอหินขาวเพราะมีสีขาวแต่นี่ถามว่าถ้ามามอหินขาวหรือสโตนเฮนจ์เมืองไทยมันดูแค่ชมก้อนหิน ห้าก้อนนี้หรืออย่างไร แต่นักท่องเที่ยวที่นิยมมามากที่สุดมาทำอะไรรู้ไหมครับ เขามากางเต็นท์แล้วก็มานอนดูดาวตอนนี้ไม่ค่ำคืนนะครับคุณผู้ชมมันมีแสงพระอาทิตย์จ้าออกมาแต่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าสมมุติ คืนนี้เป็นคืนฟ้ามืดมิดเป็นข้างแรม ที่จุดตรงนี้เหมาะสำหรับนอนกลางเต็นท์แล้วมาชมแสงดาวอันระยิบระยับ และที่สำคัญจะมองเห็นทางช้างเผือกที่สวยงามมาก และเหมาะมากเลยสำหรับที่จะมาเที่ยวที่นี่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวโดยเฉพาะฤดูหนาวนั้นเออโรแมนติกมากๆครับคุณผู้ชมเอาละครับจุดนี้เป็นจุดเดียวจุดแรกที่เราได้มายนเดี๋ยวเราจะตามไปอีกสามจุดที่เป็นจุดสำคัญของบริเวณอุทยานภูแลนคาแห่งนี้ คุณผู้ชมครับที่เห็นเรียงรายอยู่ตรงนั้นไม่ใช่โขลงช้างนะฮะแต่เป็นกลุ่มหินโขลงช้างที่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูแลนคาท่านผู้ชม มีความสงสัยเหมือนผมมีความพิศวงเหมือนผมไหมครับว่า ธรรมชาตินั้นเป็นนักประติมากรรมที่สุดยอดของโลกเลยทีเดียวที่ได้รังสรรค์ สลักสลา ก้อนหินอันใหญ่โตมโหฬารแล้วถูกการกัดเซาะกัดกร่อนโดยธรรมชาติพวกภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจากหนาวไปสู่ร้อนจากร้อนไปสู่ฝน แล้วในที่สุดผ่านมาเป็นเวลาเกือบสองร้อยล้านปี อุทยานแห่งนี้ก็เลยกลับกลายเป็นพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้โขลงแปลว่าฝูงช้างก็คือช้างผมเจอแล้วครับคุณผู้ชมหัวช้างโผล่มาจากใต้ดินเลยตัวอยู่ใต้ดินเหรอครับเนี่ยเห็นแต่หัวช้างเหมือนเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับตาช้างอันนี้ออกมาเป็นงวง แล้วก็เป็นปากใครจะจินตนาการว่าอันนี้เป็นหัวแพะหัวแกะหัวสุนัขแต่ผมจินตนาการว่าเป็นหัวช้าง อู้ตัวใหญ่อยู่นู่น โอ้โหนี่ฝูงใหญ่หนาแน่นเลยครับคุณผู้ชม นั่นฮะเห็นไหมฮะ ออกมาเป็นลักษณะโหนดช้างจินตนาการเอาครับ นี่เหมือนตาแล้วนี่เป็นงวงครับไหลลงมาแบบนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนแล้วแต่ละวิวว่าเราจะมองอยู่ด้านไหนแล้วจะจินตนาการออกมาเป็นอย่างไรนะครับ มีหลังช้างแล้วครับแต่เป็นลูกมันครับ โอ้ ไปเลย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 ไม่ยักก็มีงวงไม่ยักก็มีหูครับคุณผู้ชมน่ารักมากน่ารักมากเลย ขอเซลฟี่หน่อยครับคุณผู้ชม อดใจไม่ไหวจริงๆ เพราะสวยงามเหลือเกิน คุณผู้ชมครับนี่คือจุดที่สามที่เราอยากจะนำเสนอว่าเรามาที่กลุ่มก้อนหินต้นไทรซึ่งหน้าตาจะเหมือนต้นไทรหรือไม่แล้วแต่ใครจะจินตนาการเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าจุดที่สามจะมีความสวยงามอย่างไรครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคันสิวฝ้ามีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket เครื่องปรับอากาศแคเรียทนทานดูแลนานกว่า Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข สักครั้งหนึ่งในชีวิตกับทริปที่แสนโรแมนติกอบอุ่นเสมือนไปกับคนในครอบครัววันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บินลัดฟ้าสู่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยสายการบินไทยเพื่อตามรอยเสด็จณเมืองโลซานนอนที่เซอร์แมทเมืองปลอดมลพิษนั่งรถไฟชมทิวทัศน์สุดสวยบนยอดเขาเมเทอร์ฮอร์นติดต่อด่วนรับจำนวนจำกัดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า
คุณผู้ชมครับผมเป็นคนจังหวัดชัยภูมิแต่ผมเคยมาที่ผาหัวนาคนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกที่มานั้นเป็นฤดูฝนกำลังชุ่มฉ่ำป่าไม้เขียวขจีแล้วมีดอกไม้ป่าเกิดขึ้นเต็มป่าไปหมดเลยและที่สำคัญที่สุดจุดตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คเป็นการปักหมุดว่ามาผาหัวนาคแล้วต้องมาถ่ายรูปบริเวณนี้ขณะที่ผมถ่ายทำอยู่ตอนนี้อุณหภูมิตกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ทั้งๆที่เป็นช่วงระหว่างบ่ายโมงพระอาทิตย์แดดจ้าแต่อากาศเย็นสบายนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับพอมาถึงผาหัวนาค เราสงสัยเหลือเกินว่าทำไมเรียกผาหัวนาคและชื่อนี้มาได้อย่างไรวันนี้ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่ของจุดชมวิวผาหัวนาคน้องปิยนุชคะนาวังสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
น้องปิยนุชทำงานที่นี่นานหรือยังลูก
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้วเป็นคนชัยภูมิไหม
ค่ะ เป็นคนชัยภูมิค่ะอำเภอเมืองชัยภูมิ
อ๋ออำเภอ อำเภอเมืองจากตรงมอหินขาวแล้วเราก็ผ่านมาหินโขงช้างแล้วก็มากลุ่มหินต้นไทร แล้วเราก็มาที่นี่ห่างกันประมาณสี่กิโลไม่ไกลเลย
ไม่ไกล
นะฮะทำไมเขาเรียกผาหัวนาค
อ่า ที่เรียกว่าผาหัวนาคนะคะ เพราะว่า อ่า เป็นจุดชมวิวที่มีลักษณะเป็นหินยื่นลัก ลักษณะคล้ายๆกับ อ่า หัวพญานาคค่ะ
โผล่ออกมา
ซึ่งใช่ค่ะ
ตรงชะง่อนผา
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่หัวลูก
มีลักษณะ อ่า เป็นเหมือนพญานาคเจ็ด เจ็ดเศียรค่ะ
เจ็ดเสียนเลยเจ็ดเสียนนับจากเสียนไหนแรก
ใช่ค่ะ ด้านโน้นค่ะ
ด้านนู้นที่หนึ่งที่เรากันยืนยืนอยู่นี่สอง
ที่เรายืนอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ถัด
สามสี่ห้าหก เจ็ดอยู่ลิบๆตรงนู้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูแล้วจินตนาการเอาเองนะครับผมบอกแล้วว่าการดูก้อนหินนั้นขึ้นอยู่กับการจินตนาการของแต่ละคนแต่คนโบราณเขาบอกว่านี่แหละคือเศียรพญานาคหรือหัวนาคที่โผล่ออกมาจากชะง่อนหินน้องปิยนุชถ้าจะให้น้องบอกคุณผู้ชมที่ชมรายการล่องสราญจานสง่าคนที่ไม่เคยมาชัยภูมิหรือมาแล้วแต่ไม่ได้มาแวะที่มอหินขาวอุทยานแห่งชาติภูแลนคาโดยเฉพาะจุดผาหัวนาคเนี่ยน้องจะบอกเขาว่ายังไงเชิญ
แจ้งนักท่องเที่ยวที่ต้องการมา
อืม
อ่า พักผ่อนนะคะ ในช่วง อ่า ฤดูหนาวหรือว่าในทุกๆฤดูนะคะ ก็ถ้ามาเที่ยวที่น้ำตกตาดโตนหรือมาที่
อ่า
อ่า มอหินขาวก็สามารถขับขึ้นมาจุดชมวิวผาหัวนาคได้นะคะ ด้วยความที่อยู่ไม่ห่างไกลค่ะ หรือว่าสำหรับ
ใช่
อ่า นักท่องเที่ยวที่ อ่า เป็นสายแคมป์ค่ะ ก็สามารถมากางเต็นท์พักแรม
ได้เหรอฮะ
ได้ค่ะในช่วงนี้
สามารถจุนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์เนี่ยประมาณกี่เต็นท์ได้โดยเฉลี่ย
ได้ประมาณ อ่า สองร้อย ประมาณ สองร้อยเต็นท์ค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
แต่เสน่ห์ของที่นี่เนี่ยผาหัวนาคเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหน้าหนาวหน้าฝนก็มีเสน่ห์ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ หน้าฝนก็จะมี อ่า ทะเลหมอกค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันค่ะ
ว้าว สมมุติเรานั่งอยู่ตรงนี้มองลงไปเป็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่แพ้ที่อื่นในประเทศไทย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสถานที่ที่
สวยงามมาก
อ่า อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองค่ะ
ถูกต้องตรงนี้ยังขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
เออโอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้วหลายคนไม่เคยมาแล้วมันเป็นอันซีนแต่อยู่ใกล้นิดเดียวแต่พวกเราละเลยและมันมีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้ามีโอกาสแล้วอย่าพลาดมาจังหวัดชัยภูมิมีอันซีนมากมายหนึ่งในนั้นก็คือผาหัวนาคมาพิสูจน์กันครับว่าเป็นเศียรนาคจริงหรือไม่วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องปิยนุชขอบคุณมากครับ ผาหัวนาคนั้นเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วบอกว่าประทับใจแต่เขาบอกว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่เรียกว่าจุด มองเบิงตะเวน มองแปลว่าที่ เบิงแปลว่าดู ตะเวนแปลว่าตะวัน จุดสำหรับชมพระอาทิตย์หรือตะวัน เราสามารถชมวิวแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา ที่เราเห็นอยู่ลำไรวันนี้เมฆค่อนข้างหนาและมาปกคลุมเป็นเขาพังเหยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน